You're Thai, you from Thailand? Yeah, well, I'm not from Thailand. Boy.
เฮ้ยสวัสดีค่ะ ไม่เอาไม่เอาเกรงใจ พี่พิมพ์กล้องนี้กล้องนี้พี่พิมพ์ ไม่เอาไม่เอาเกรงใจ
Hey, uh, sir, sir, pick up, pick up, pick up.
สี่ห้าหก Yes. Don't tell me. เอ่อเจ็ด เจ็ด แปดเก้าสิบ
ความน่ารักและเป็นกันเองของ Jackson wang นะครับ และการที่พูดภาษาไทยได้ด้วยนิดหน่อยนะครับทำให้คนไทยหลงรักเขามากมายเลยล่ะครับผม ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในไอดอลของคนไทยเลยครับ ที่เป็นนักร้องชาวต่างชาตินะครับผม Jackson wang นั่นเอง ซึ่งเราไปเดินตรงไหนเซเว่นรถไฟฟ้า รถเมล์เราก็จะเห็นเขานะครับ เป็นพรีเซนเตอร์หลายตัวเลยครับ Jackson wang ดูดิครับเขาน่ารักแค่ไหน ถ้าเขาเจอคนบันเทิงที่เขารู้จักสนิทก็โผล่เข้ากอดเลยนะ
Pick up, pick up. No handphone, just look at me.